พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
นี้เรามีการเปิดตัวสถานี Charging Station เป็นสถานีแรกนะครับ ที่เราได้ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ให้โอกาสเรานะครับ ได้เข้ามาเป็นพันธมิตรในเรื่องของพลังงานสะอาดลดสิ่งแวดล้อมนะครับ อย่างที่เรียนวันนี้ เนื่องจากเราอยากจะให้พูดง่ายคนไทยอยู่ดีมีสุขมุมหนึ่งของการ เรื่องของตัว อี วี นะครับ กระแสเรื่อง อี วี มาแรง เราก็เลยบอกว่าวันนี้ เราร่วมกันนะครับ เบื้องต้น ห้า สาขา แล้วก็คาดการณ์ว่าภายในสิ้นปีนี้ เท่าที่คุยนะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามสิบนะครับ โดยประมาณนะครับครับผมความร่วมมือนี้เป็นความร่วมมือเรากับทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับครับ วันนี้ถ้าอย่างปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแต่ขยับไป โดยประมาณ สามสิบ แล้วก็มันจะเพิ่มขึ้นมากหรือน้อยขึ้นกับปริมาณรถไฟฟ้าที่มีการจำหน่าย เดี๋ยวเราก็จะรู้ครับ มีงานมอเตอร์โชว์ทั้งทั้ง ปลายเดือนนี้จนถึงต้นเมษาหรืออีกรอบนึงก็คือตอนเดือนพฤศจิกา เราก็จะรู้ว่าปริมาณการจำหน่ายรถ บี อี วี เนี่ยมีปริมาณมากแค่ไหนนะครับ แต่สิ่งที่ ผมผมเรียกว่า Charging Station เนี่ยใช้เวลาในการก่อสร้างอ่ะสองเดือนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันเร็วกว่าการสร้างปั๊มเยอะ ปั๊มใช้เวลา เก้า เดือนบ้าง สิบสอง เดือนบ้าง ฉะนั้นถ้าวันนี้ถ้า demand มันมา รถ อี วี ออกมาเยอะขึ้น เราสามารถที่จะพูดง่ายขยายได้เร็วขึ้น อย่างที่เรียนว่าอดีตเราเคยสร้างปั๊มขยายปั๊มเปิดปั๊มมากกว่า สามร้อย สาขาต่อปีนะครับ ตรงเนี้ยซึ่งสร้างได้เร็วกว่าด้วยซ้ำไป ตรงเนี้ยครับคือจุดที่ผมใช้ว่า demand มาเราก็พร้อมที่จะขยับขยาย และส่วนหนึ่งของเราที่เป็นจุดแข็งก็คือ เรามีสถานีบริการ พี ที นะครับกระจายตัวเกือบทบครบทุกอำเภอนะครับ ทันทีที่แหล่งไหนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการมี demand สูงครับ เราก็จะไปทำตรงนั้นได้ ความยืดหยุ่นความคล่องตัวความเร็วของเราเราทำได้ดีหลักที่เรียนนะครับมันเป็นกระแส ดี ซี Direct นะครับก็คือก็คือพูดง่าย ตัวนี้มันก็จะทำให้การชาร์จเนี่ยชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องมานั่งรอเมื่อกี้มีโอกาสได้ คุยกับพี่ๆที่มี ขับรถตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบกระแสแบบ เอ ซี เนี่ยต้องใช้ในเวลาในการชาร์จ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเราเนี่ยก็อยากจะให้ยกตัวอย่างนะครับ อย่างนี้ขึ้นไปเชียงใหม่ หกร้อย กิโลเมตร ทุกๆ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เราควรจะมี Charging Station เพื่อเป็น เป็นการประกันได้ว่ามีจุดชาร์จ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเราเป็นเป็นเพื่อนนักเดินทางของยานยนต์ไฟฟ้าครับ วันนี้เนี่ยถ้าตรง ห้า สาขานี่เป็นเรื่องของทาง อี แก เป็นคนลงทุน แต่ในอนาคตอย่างที่ผมเรียนว่าตอนหนึ่ง site เนี่ยเงินลงทุนประมาณไม่ไม่เยอะหรอกครับ สามถึงสี่ ล้านบาทต่อหนึ่งจุดนะครับตรงนั้นทั้งซึ่งอย่างที่ผมเรียนสร้างปั๊มปั๊มหนึ่งก็มากกว่า ห้าสิบ ล้านละหนึ่งปั๊มสร้างน้ำมันเนี่ยนะครับทำได้ตรงนี้เป็นถึง สิบ จุดขึ้นไปครับผม นี้อย่างที่เรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันเองนะครับ วันนี้เราใช้คำว่ายอดจำหน่ายเราสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าการตลาดก็อยู่ในภาวะปกติ แล้วก็ในมุมของส่วนค่าใช้จ่ายเราก็มีการควบคุมอย่างดี และวันนี้อีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่เรา diversify ออกไปก็คือ Charging Station เพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตครับ ขอบคุณครับ